โอเคครับผมครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง peemracing ว่าไงพี่ ข้างหน้าก็ได้มั้ง ตอนนี้เราอยู่กันที่ระยองครับผมหาดแหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยอง มาเที่ยว ฮะ อะไรชี้เหรอวะพี่ ห้องน้ำเออ ไม่ครับไม่ขี่เข้าเอาเลย ขออนุญาตแวะเยี่ยว ไปต่อ ฉี่เสร็จแล้ว ก็ตอนแรกผมจะไปเนินนางพญาจังหวัดจันทบุรีนะเพื่อนแล้วก็ฝนมันตกแรงมาก แบบตกแรงจัดเลยอะ ก็เลยต้องขี่รถแวะเปลี่ยนที่เที่ยวระยองแทนแล้วกันช้างที่ถึงจันทร์แล้วนะ ระยองก็เหมือนน่าจะเพิ่งตกไปดูจากสภาพพื้น ก็น่าจะเพิ่งตกไปนะผมแล้วก็อาจจะมีฝนตกโดนเลนส์กล้องอาจจะไม่ชัดมั่งอะไรมั่งครับเพื่อนๆก็ขอโทษด้วยนะผมเพราะบางทีผมเคยเช็ดบ่อยจนเลนส์เขาเรียกว่าองศากล้องมันเปลี่ยนไง แต่เย็นสบายนะขี่ตอนฝนตกเนี่ย นี่เพื่อนดูแบบ เห็นเขาบอกช่วงนี้พายุเข้านะครับผม เนี่ยเพื่อนดู โอ้ยลมแรงกระโชกโฮกฮาก เกี่ยวที่อะไรเนี่ย แต่คลื่นแรงอยู่นะช่วงฝนตกเนี่ย เดี๋ยวผมจะคอยเช็ดเลนส์กล้องให้นะครับผม แม่ผมเอามือบังไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนคือแบบน้ำมาเต็มเลย เดี๋ยวเราคลิปนี้เราเอาแค่สุดทางออกหาดก็พอแล้วเพื่อนให้แบบดูชายหาดระยองสำหรับเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่เคยมาครับ เอาแล้ว แต่แบงค์หวดโค้งอีกแล้ว แล้วรถผมแม่งยางรั่วอยู่โหอย่างเซ็ง รั่ว4 แผลเพื่อนๆ ผมเอาไปสติมยางมา4 แผลแล้วเหมือนกับว่าน่าจะสติมผิดพลาดเทคนิคผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยรั่ว4 แผลเลย เจริญ เฮ้ยแหลมแม่พิมพ์โฮมสเตย์วะฮัลโหล น่าเที่ยววะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนๆฝนมาแรงแล้วนะ เดี๋ยวฝืนให้เพื่อนๆก่อนอยากให้เพื่อนๆได้ดูวิวเดี๋ยวคอยปัดกล้องให้ นี่ผมหนีฝนจากจันทบุรียังมาเจอฝนที่ระยองเลย เช็ดกล้อง โหอะไรวะเนี่ย เพื่อนฝนมันเริ่มตกแรงแล้วอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดผมพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่เนี่ยกำลังจะไปอยู่เนี่ย ถึงแล้วผมอาจจะพาเดินที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับผมก็ ขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าฝนมันตกด้วยโอเคเจอกัน ทีนี้ครับผมนะตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกันนะครับผมนะ ก็ทริปนี้ก็จบไปครับผมสำหรับจันทบุรีระยองแล้วก็แวะถ่ายถ้าเพื่อนๆติดตามผมในเฟซก็ผมแวะถ่ายคาเฟ่ที่เป็นเครื่องบินนะผมแต่ว่า มันปิดนะเพื่อนๆให้ขึ้นไปชมเครื่องบินได้อย่างเดียวเราก็ต้องลงต่อแถวเพื่อขึ้นลงทะเบียนเพื่อขึ้นเครื่องบินด้วยพวกผมไม่ได้ขึ้นนะผมเพราะว่าคิวเต็ม ทีนี้เราก็เดินทางกลับกันนะ เพื่อนๆที่ติดตามผมมานานก็เส้นนี้คือเส้นที่เรามาทำบุญที่บ้านครูบุญชูนะครับผม เดินเกียร์หนึ่งเพื่อนๆดู มาแบบเต็มคันเร่งเลย ข้างหน้ามี10 ล้อ ต้องเบาได้เบากันครับ ส่วนไทยพัทยา ผมกด105ให้เพื่อนๆดูหน่อยดีกว่า แต่ต้องรอถนนโล่งแป๊บนึงนะ กลัวไม่โล่งว่ะ ผมอยากให้เพื่อนๆดู torque ท่อเดิมให้ พอเดิมเพื่อนๆ torque แม่งหนักมาก สงสัยจะหมดถนนที่จะกดให้เพื่อนๆดูแล้วนะ เข้าเขตก่อสร้างที่วันนั้นเรามาแล้ว เฮ้ย ทำไมเราเลี้ยวเหรอวะ อ้าวตอนนี้กลับเส้นใหม่ว่ะเพื่อน เส้นนี้มันจะไปโผล่รู้สึกมันเส้นนี้มันจะไปโผล่ แยกกระทิงลายปะ โอเคแวะปั๊ม เดี๋ยวเมื่อผมขอตัวแวะปั๊มก่อนเดี๋ยวเราไปซัดกันต่อ
Dancing in your eyes. I want your body. I want your body. I want your body.